ทยาลัยชุมชนจังหวัดยโสธรได้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะคะ และภาคีเครือข่ายสถานศึกษาทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ร่วมกันจัดการแสดงดนตรีในสวน H.M.Song อวบรรเลงเพลงของพ่อที่สวนสาธารณะพญาแถนจังหวัดยโสธรค่ะ นายสุวัฒน์เข็มเพชรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดการแสดงดนตรีค่ะ ดนตรีในสวน H.M.Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ โดยมีผู้บริหารวิทยาลัยชุมชนจังหวัดยโสธรศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเขต1ปลัดจังหวัด รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นจิตอาสาและกับประชาชน และก็เยาวชน และก็พี่น้องสื่อมวลชนค่ะ ร่วมงานอยู่ที่สวนสาธารณพญาแถนอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ5 ธันวาคม 2566 วันพ่อแห่งชาติ และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยบ่เพียงแต่ทางด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม แต่ยังทรงเป็นศิลปินผู้เพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์ศิลปะด้านดนตรี และเป็นองค์บรมราชูปถัมภ์ทางดนตรีอีกนำค่ะ